สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้มกรีนครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีกับงานเก่า เริ่มวันใหม่ <laughs> อันนี้บ่อเก่านะ แต่ว่าเราขุดไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เหลืออีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดินก็จะหมดแล้วครับ อันนี้เราเอาทีมงาน ท่านสอทอครับ ท่านสอทอนก มาช่วย ตอนนี้เรายัง ไม่ได้รับหกล้อดำครับ ก็คือ เอาแค่นี้ก่อน ก็คืองานยังไม่มีครับ งานยังไม่เข้า ถ้าเอารถหกล้อดำมาเราต้องมีงานสำรองให้เขานะ เขาถึงจะอยู่ กับเราได้ แต่ว่าณตอนนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ครับ หางานค่อนข้างจะยาก งานขนดินนี่ ยากเลยแหละ เพราะว่ารถมันเยอะ แล้วเขาก็ ฟันราคากัน ใครให้ราคาดีก็เจ้านั้นได้ได้ทำประมาณนี้ครับ ถ้าใครไปตีราคาก่อนก็คือ อาจจะหมดสิทธิ์นะ เพราะว่ารถห้าบาทสิบบาทเขาก็เอาครับ ก่อนจะไปตีราคานี่เขาสืบเอาก่อนจะทำงานเนี่ย เขาสืบราคาก่อน เพราะว่าทุกวันนี้ชาวบ้านเขาเขารู้หมดแล้วครับว่ารถมันเยอะ เขาสามารถเลือกได้ เลือกในสิ่งที่ถูก เลือกในสิ่งที่ อ่าเขาต้องการครับ ถ้าคันไหนแพงเขาก็ไม่เอานะ ตอนนี้เราอยู่มุมบนครับ เนี่ยเขาใส่ดินก็ประมาณนี้ครับ อาจารย์ก๊อฟ เราก็ยัง ให้อาจารย์ก๊อฟขับเหมือนเดิมครับ น่าจะนั่นแหละ หนึ่งปีสองปีสามปีก็แล้วแต่ แล้วแต่เขาจะขับครับ เพราะเราก็ไม่หาคนอีกแล้วแหละ หมดเวลาที่จะหาคนขับแล้วครับ ก็คือเราจะเลือก คนนี้แล้วกัน ถึงใครจะว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ ก็คือ เรามั่นใจ มั่นใจว่า เขาทำได้ <laughs> ประมาณนี้นะ เพราะว่าโอกาส มีไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าอาจารย์ก๊อฟนี่ขับรถนี่ ไม่เร่งนะ เขาจะขับแบบ เร่งเบาๆครับแต่ได้งานอ่ะ เนี่ยเขาก็เร่งประมาณนี้ครับ แล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงด้วย เดี๋ยวรอรถก่อน วิ่งอยู่ห้าคันครับ ต้องรอนิดนึงวิ่งไกลไปกลับประมาณแปดกิโลครับ มาอีกคันแล้วครับ โอ้หยุดปีใหม่นี่รู้สึกว่า ล้างรถได้เอี่ยมเกือบทุกคันนะ นี่ครับ โอ้ยจานก๊อฟไม่ ไม่วางดินให้เลยอ่ะ โอ้วางไม่ได้เลยนะเพราะว่ามาทางนี้ครับ เบรกเอาแล้วกัน ขาอาจจะ เหนื่อยหน่อย สูตรสูตรของจันก๊อฟเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> นี่ครับการเล่นแมคโครบางครั้งก็ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เสี่ยงกับการที่ ไม่มีงานครับออกมาแล้วก็เสี่ยงกับการจอด <laughs> ต้องทำใจครับ ทุกอาชีพ ก็มีฟลุกบ้างมี อ่าไม่ฟลุกบ้างมีขาดทุนบ้างมีได้กำไรบ้างครับ เออเบรกไม่อยู่ละลูกพี่มันชันนะเนี่ย เปลี่ยนสูตรใหม่ได้ไหม อันนี้น้องมิ่งดัมซิ่งครับ ปกติเขาจะวิ่งเอ่อ ปกติเขาจะวิ่งมันสำปะหลังครับ อันนี้ ก็มาช่วยวิ่งอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวเราบอกจานก๊อฟก่อน ใส่ดินเยอะๆหน่อยเพราะว่า เพราะว่าหน้างานเนี่ยเราต้อง ใส่ดินให้มัน ดูดีอ่ะ เราบอกจานก๊อฟแล้วครับ ให้ใส่ดินเยอะๆหน่อย เดี๋ยวไม่มีงานครับ เพราะว่าทุกวันนี้มัน การแข่งขัน ก็คือ ทำยังไงก็ได้ ก็คือราคาเท่ากันนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มปริมาณดินให้กับ ลูกค้าครับ ลูกค้าก็จะจะเห็นว่าเออ ทีมงานนี้ใส่ดินเยอะ ประมาณนี้ครับ ก็ จะได้เพิ่มงาน เนี่ยเราบอกแล้วนะ เออใส่ไว้ข้างหน้าเออนั่นแหละ เหมือนงานหมอไปเลย จัดไป นั่นแหละ แหมเริ่มเยอะแล้วโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลยพี่ อ่ะ เพิ่มแล้วครับเพิ่มดินแล้ว มิมล้อเหล็ก Channel ครับ วันนี้ขับเอง ลูกชายติดปีใหม่ครับ เบรกไม่อยู่ครับ อ่าหนุนไว้ก่อนโอเค นี่แหละ ถูกต้มถอยมา บางครั้งเบรกไม่อยู่ครับมันต้องหนุนอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้น มุมนู้นว่า <laughs> เขาใส่กี่ตัก เพราะว่า ต้องใส่เยอะๆหน่อย ใส่เลยเยอะๆเลยหรือพี่ไม่ต้องกลัวดินหมด โอ้ดินแข็งนี่นี่ ใส่เลย เยอะๆเลย อาจารย์ก๊อฟจะเปิดแล้วก็เอาไปทลาย ฝั่งโน้นครับใส่อีก ใส่อีก เดี๋ยวเดี๋ยว เออนั่นแหละ โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ